โอ้ โอ้หอยอ้วนแท้ ขาวจนพูนอยู่
หอยขาวจุนพูนเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
เดี๋ยวย่านมายืมแล้ว
เออ อืม
หอม รอดบ่ก็ถูกเป็น
สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องน้ำสวนคือเก่าครับ เตี้ยเฮ็ดหยังมาหั่นนี่เอาไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
เปียโนสวัสดี
นี่มื้อนี้ บ๊ายบายเปรี้ยวปากจะกินหอยพี่น้อง นี่หอย
สวัสดีค่ะ
มีแต่คนนางอยากนั่งทาเซี่ยวอยู่พี่ อ่ะหอย
หอยยังนี่พี่น้อง
หอยปรัง
ไหนเชอรี่
หอยปรังกับหอยขี้กระต่าย
หอยเกกระต่ายนี่หอยเกกระต่ายหอยหน้าเนาะ หอยหน้าบานห้าวค่ะ อันนี้หอยปังตัวใหญ่ๆแต่ส่งสิอ้วนอยู่นั่งหนัก
อ้วนอยู่
หอยช่วงนี้หอยเขาในอ้วน
จอยมาจอยบ่เนาะอยู่ใน อยู่ในไอ้นี่เนาะ
ฟาร์ม
หอยนี่ซื้อมาจากฟาร์มนะครับฟาร์มหอย
ต้มบักหอยใส่ไอ้กินกับตำบักหุ่ง
อู้เสียงไหม
โอ้แสบหูเลยนะครับ
หมอนึงพอดีบ่
พอดีแล้วหมอ
เนาะ เต็มพอดีแล้ว
อืม
เยี่ยม
อืม
ผมบ่ด้น
น้ำใสๆเลยนะครับพี่น้อง
ผมด้นสิสิหยาบ
ลบถอยน้ำลบ
ไว้หน่อยไม่ได้ ฟืนหลายปวดนะ
บ่พอดี บ่หลายโพด อีกบ่โดนกระสุกพี่น้อง อีกบ่โดนบ่นาน
เออ ไปเบิ่งมัน
ก็ได้กินแล้ว
ใส่ใบบักกูด
ใบบักกอก
ไข่ใบมะกรูด โอ้อากาศดีคักเนาะมื้อนี้เนาะ
อุ้ย
เย็นสบาย
มีเก้าอี้มานำเลยว่ะ
ยกลงยกลงเตี้ย
ฮะ
ยกลงไปตั้งขึ้นไป
ทำไง
ปูน
เกลือ
ให้เห็ดนี่
พี่น้อง
ไป
ไปเหี่ยวนะ
ไปเลยไปเลย
เกลือตะไคร้
ใส่ตะไคร้เฮาบ่ทันได้ตัดบ่
นี่ตะไคร้อยู่ไกล ตัดมานี่มี
ไปตัดนะ
ตัดตัวเดียว
ตัดตะไคร้มาใส่เลย
เออใบตะไคร้ พอแล้วนะนี่พอแล้วเนาะ ยิ้มบ่
สับโลดมันเหลืออยู่
เออเดี๋ยวสิ
โอ้ อ่างเหงือกโอ้นางงาม <laughs>
เดียดอย่าลักแก้ข่อยเด้อเวลาลก
ตะไคร้
ไข่ตะไคร่อยู่น้ำสวนมีทุกอย่างเด้อพี่น้องอันนี้โอ้ถุงปุ๋ยเฮาบ่ได้เก็บเนาะนี่นะ ถุงปุ๋ยคอกพี่น้องใส่ปุ๋ยคอกมาบ่ได้เก็บ
ท่านได้เก็บไว้ พระอยู่
โอ้ยปีใหม่นี่สมมุติว่าก่อนจะเดี๋ยวมาอยู่จะไปเอา
ช่วงนี้ก็ โควิดระบาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสิอยู่ยากแล้ว
น้องเตี้ยมาบ้านก็ คิดยากเลยเนาะ
บ่ได้มาติเนาะ ใครอยู่เฮาบ่ได้ไปไสมาไส
มีแต่นำสวน
อยู่แต่สวนนี่แหละ
หนาวเรื่องกินยังหมด
ครับแม่มาเลย
จับอีกเลยหนู
เอามีดก่อน อ่ะ
คุณหนุ่มไปทางไหน
กรรมการ กรรมการ
กรรมการเลือกตั้ง
รอรอหอยสุกพี่น้องเด้อก็ เตรียมแนวอื่นถ่า
มีดมา
ใบกะเพราพี่น้อง
ใส่ไปกะเพราพร้อม
ใส่ใบกะเพราไป
เอ้ยเจอตาเสียวนะบัดทีนี้ เออยัดลงไปเลย
โปะเขาเลยเนาะ
อย่างนี้เหรอ
อากาศมื้อนี้หนาวเบิดมื้อเลยมื้อนี้
เอาสลัดนี่เนาะ
ไม่ว่าซื้อมันหลายแฮงซื้อมัน
เออนี่แหละคอร์สนี่แหละ
ฮะ
ก็หลายเกินไป
ก็คอร์สนี่แหละ
เอาคอนี่เนาะ
โอ้เป็นตะกรอบ
กรอบวันนี้
อืม อืม แพงไหมนี่
แพงเด้อ เดี๋ยวหลายเด้อมันแพง
พี่แจนซื้อมาจากภูทับเบิก
อันนี้นะ
อืม
อืมคอสนี่เด็กคอสว่ากรอบ
เออ
เอาอีกบ่ต้นหนึ่งเนาะ
เออนะคุณ
อืม
มันก็ใหญ่ไว้เด้มากกว่านั้นบ่ทันได้ใหญ่
อืม
อืม
มีอยู่สองสามใบ
สามต้น สามต้นพอมันแพง
พูนปุ่นสลัดนั่นปุ่น
มัน บ่ นี่มันมัน
มันเรียกสลัดทั้งเทิงก็มีตัว
มันพอกินหรอบ่เอาไว้ใหญ่ๆมันมัน
ไปลกซื้อเหล้า ไปลกเอาแจ้งลูกซื้อเหล้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปขุนไปไกลแจ้ง
โอ้ลม ลมพัดตึง
โอ้ยสิฮอมันละเมียงพี่ใหม่นี่คือ
เอ้ยสิบ่ได้ห่อ
เมี่ยงปลาเนาะ
อืม
เห็น เจ๊อัตเตอร์เขาลงมาจอดเมียลงมากแล้ว
ผักงามๆเลย กินน้ำสวนเก็บน้ำสวนนี่แหละพี่น้อง สิเฮ็ดคลิปกินกันกว่าผักในสวนสิเบิดเด้อครับ
โอ้กินเมี่ยง
โอ้ยกินข้วยให้เป็นตอนๆเลยวะ
เดี๋ยวเมี่ยงปลาเมี่ยง
ขี้งัวตัวคุยเป็นขี้ควายเด้เออ
เมี่ยงปลาพี่คุยได้กินพอดีปีใหม่
เลี้ยงปลา
เนี่ย
แต่ว่าสิให้ซื้อบัตรกินได้อบ่ได้ว่าให้มาเชิญมากินได้อบัดนี้
เจ้าเอาไฟแสงสีมาติดไว้
<laughs> สิให้ซื้อบัตรได้อบัดนี้
อืม
ม้วนไว้ลูกม้วนไว้มันบ่เดือดง่ายเออ
ไป เอา
ตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้องบักหอยสิสุกแล้ว
ผิดอยู่ๆเลย
คนหิวก็หิวแล้ว
หิวก็หิวแล้วพี่น้องแม่ม่านเพิ่นหิว
ผิดสิบกว่าเม็ด
ใส่หลายๆเลยพริก
พริกเป็นกำ
ใส่ปลาแดกนะครับพี่น้อง
บ่มวนแหน่ปลา
ใส่ปลาแดก
เอ้ย
ปลาแดก
บ่หุงหลาย
เยอะ
ใส่ปลาแดกหลายๆอืม
มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งกับหอยมื้อนี้
กับหอย
แป้วข่าวนะ เออ
อืม ยังอะไม่กิน
น้ำตาลปี๊บเขาคือน้ำตาลปี๊บฮู้บ่
น้ำตาล อืมเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ในปีบ
เป็นหยังเอ้า ติซุมื้อมันบ่อยู่ในปี๊บเด้ซุมื้อมันอยู่นำหยัง
มันอยู่ใน
อยู่นำกระปุก
อยู่น้ำโถงบ่
อยู่นำถุง
อะไรเห็นตาใส่ตำกล้วย
ตาลปี๊บ
ตาลปรี๊บโอ้คันเขียว
นี่
เห็นแล้วอยากเห็นอยาก <laughs>
นาวก็ อุ้ย นาวก็เก็บ
เก็บสดๆ
สดๆเลยพี่น้อง
ไม่จิ้มคือบะปี
อืม
อือ
อืม
กอก
บักกวัก
กรอกเด้อค่ะ
รู้จักบักกอกบ่เตี้ย
ฮะ
รู้จักบักกอกบ่
อืม
โอเค
กลิ่นหอมเลยว่าบักกอก
อันนี้หยังบักเขือเรียนบ่เตี้ย
บักเขือเรียนบักเขือเทศ
เขือเรียน
บักเขือเทศ เสียงขั้นเขียวเลยว่ะเออน้ำฟง
โอ้โอ้โอ้
ยัง
อันนี้บักหยังเตี้ย
บ่หูบักเฟือง
เกลือหึ่น เกลือหึ่น
หนาวเลยว่ะ
เครือเงินแท้ตัวนี้
อืมเกลือหึ่นแตกอืม
เขือคืน
บักเขือคืน
ใส่ส้มผักแป้น เสียสลาย
มีเท่าใดใส่ให้เบิด
ได้ใส่ให้เบิด เกลือเกลือหน่อย เกลือเทศหน่อย
เครื่องเน้นๆเลย
มาแล้วนะครับ คุณแม่
อืม
อืม ตัวหลัก
ของแท้ ไอ้ยังอ่านเบิ่ง
ห้ามพลาด
อืม เอียงกระโต๊ะ
อ่านออกบ่ กระโต๊ะ
เนี่ยมาเห็นอ่ะ
อายิโนโมโตะ
คือบ่น้ำปลามาใส่
บ่ว่าปลาแดกเข้มแล้ว
ติ
ปลาแดกเข้มแล้ว
ได้เวลาตั้มตั้มตั้ม
เพราะว่าปลาแดกเข้มแล้ว
เออ
อ่า น้ำลายมัน อืมกำโตๆเลยนะครับพี่น้อง
บึบ
ใส่เบิดเลยนะ
เบิดนั่นวะ
เบิดเลย
หลายโพดโพ
มีเท่าใดใส่ให้เบิด
บ่เบิดดอกหลายอยู่ สิบ่นัว
เป็นบ่นัว
อืมแซ่บ อืม
อืม
มีเบื้องหลังนำเลย
อาชิม
ซิมซิมเตี้ยซิม แซ่บ
ย่างข้าวมุมหนึ่ง
อืม
เป็นได
อือหือ อร่อยนะครับพี่น้อง
อร่อย บางไหนแซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บ
หายใจไม่ได้
อืมย่างไปต่อ
อืม มันแสบเนาะ
โอ้ โอ้หอยอ้วนแท้ ขาวจนพูนอยู่
หอยขาวจุนพูนเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
ย่านมาเยี่ยมแล้ว
เอ้ยพี่น้อง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำย่อยบ่ทันเบิดเดี๋ยว
เตี้ย
สั่ง
น้ำย่อยอันนี้ก่อน
ไม่บอก
เออเออ
หอยไม่ทั้งใหญ่ทั้งขาวด้วย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
สักอวบ
เท่เลยบอก
วางได้นะ
อืม
หึ
เท
มันก็สิหลายกว่าส้มตำ
เออเทเลย
เออ อืม
หอมบ่ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อค่ะบ้านนี้เบิ่งเป็นหยัง
อดใจบ่ไหวแล้ว
ให้เบิ่งอ้วนๆ ดู
เดี๋ยว
หอยขาวจุนพูนเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
มาพี่น้องกินน้ำกันครับมื้อนี้ แซ่บๆเลย อาหารพื้นบ้าน แม่ แต่บะเตี้ย มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับ
หอยอ้วนๆ
หอยอ้วนเลย
หอยอ้วนๆอืม
แซ่บแซ่บ
หอย แต่ว่าหอยขี่กระต่ายอ้วนกว่านะ อันนี้หอยขี่กระต่าย
เจอแล้วดินนะ
เนี่ยน้ำบ่เข้าวะน้ำ
บ่นะ หอยแม่หวานดีค่ะ
หอยขี่กระต่าย
พอเลยค่ะเมี่ยงอีหน่อยมาจากจากแต่นั่นหน่อยใส่ทีรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย มึง ตกใจนะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
น้องบ่
โอ้แซ่บแซ่บแล้ว แซ่บ
หอยมันแซ่บ
หอยแซ่บ
อืมหอยหอยละลายเนาะ
นี่หอยแซ่บ
อืม
หอยที่กระต่ายแซ่บหอยนา บ่แม่นมันเข้าง่ายนำมันอ้วน
ไหนดูหอยปังอันนี้มาเขาว่ามันหวาน
เขาเลี้ยงเองเขาไปจังได ไม่ทราบ จังได
เลี้ยง
เลี้ยง
ฟาร์ม
คือว่าเขาไงจ้ะ
เอาเขามันก็อยู่ในอันนี้
เขาขุดสระแหม
ขี้
อ๋อ
มันมีแบบ
บ่อดินบ่อดิน
แบบบ่อดินกับบ่อนี่
เลี้ยงปลาเด้อแรงไปซื้อปลาเด้อมาแรง
ยัง
เนี่ยเขาใส่กล่องเร็ว
อร่อยจนหยุดไม่อยู่
เอาผักบ่นาง
ฮะ
เอาผักบ่
บรรยากาศ
อืมลมหนาวลมหนาว
เออน้ำเผาเลย
บรรยากาศลมพัดตึงๆ กระต่าย เจ้า
ต้องผักหลง
เนยแม่มากินหอยบ่มากิน
อืม
หอยขาวจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวละร้อย
ห้าสิบ
ร้อยห้า
ลอยฮะ
ห้าสิบอีก
กินผักกินตัวละต้นเลยเด้อ
มันหักตรงนี้ แต่ว่า เฮ็ด
ไม่อยาก
หอยปัง
หอยปัง หอยปังกับแซ่บ
ขี้กระต่ายแซ่บกว่า
ต้อง มันอันนี้ใหญ่คือ มันต้องเจียวคน
สี่
เรื่องมันจะน้อย
ก็ซื้อหอยเชอรี่มาต้มที่
เฮ้ย
อืมอืม
นี่ อืม
เห็นมันตกอยู่เว้ย
ก้อยลาบ
อืมเก็บแล้ว ไม่รุนซื้อไปสองกิโลซื้อไป
ถุงผักมันสูง หือ อืม
อยู่ในนั้น
โอ้โห
คอสนี่คอส
หายแล้ว
หอมหยังเนาะ
ก็เลยมันออก รสชาติอะไรเลย
ผมบอก
มันออกขมแล้ว
ซื้อหอยโขงมากินนั่น
หอยโข่งก็มีแต่คือ
มันก็มีไฟ
แล้ว
หอยโข่งด่างมันสิบ่แหลมเนาะหอยปังด่างแหลม
โค้งหอยปัง หอยเชลีลายหอยนะหอยหน้า
หอยเชอรี่มาต้มอืม
ว้าย แต่บ่ล่ะ
หอยปังมันสิออกหวาน
น้ำ
อืมหอยปัง
อืม
เอาบ่นี่เอาหน่อย
มันสิมีรสชาติหวาน
เออ
ฮะ
หอยหวาน
เอาเหลือ
แล้วไม่คาวเขาจะบอกไม่คาว
กูมาเจอตัวแย่
กินรส
หูมองแล้ว
โอ้โอ้
ไปสิอู้มาในตลาดซะหน่อย
ให้กินหอย
อุ้ยเอาหอยโข่งมาสิ
ไม่ใช่แม่หอยปังกับหอยกระต่าย
อ่าอ่า ชิมชิม
ไปงมมาแต่สุรินทร์พุ่นแหล้ว
อืมอืม
มันไปสื่อในฟาร์ม
มาทำเนี่ย
ไอ้ไอ้
เพื่อนมาบอก
จักผู้ใดมาบอกไปถามอ้ากินข้าวอยู่ที่อยู่ครัวบัดนี้ได้ยินแต่เสียงอีนางน้อยแล้ว
ต้องเรื่องตาต่าง
อืมไปขึ้นในใจอยู่
เอิ้นผัวมันมาหูลง
มัน
มันต้อง
มา
เข้าใจเลยจะที่มันขี่รถปืดมาเลยอย่างสายน้อยบาง
มีผู้ใดขี่มอไซค์ล้ม อืม
อะอะต้มแล้วไปก่อน
งาน งานว่า
ได้ยินแต่ว่า
เป็นหยังแห้งบ่
บ่ฮู้
โอ้
อย่าเป็นหยัง
อืม
อู้รถเก๋งกับรถมอ
อืม
เนาะ
อย่าง
ไซค์เนาะ
เขาทาง
มันแห้ง
มัน
เร็วเลย
อย่างมันมา
ไป
อืม
แห้ง
เติมตัว
อืม
ทางไหน
รถเก๋งเฮงโอ้รถเก๋ง
รถเก๋งทางไหน
รถรถนี่เฮงไว้ว่าผัวไอ้แพ้ไอ้แพ้ได
อืม
ความห้า
หอยเอามาแต่สุรินทร์
สื่อกิโลอร่อยหาที่
ไปงมที่สุรินทร์
หอยหน้า
โอเค
อืมอ้วนเนาะ
เออบักหอยหน้านี่มันอ้วนอีหลี
เลือก
หืม
น้ำเนี่ย
น้ำดื่มมาเถอะ
อะไรไปกินน้ำลูกไปลูกไป
ดื่ม
กินดากมันว่าแซ่บตะกี้นี่กินดากมัน
โอ้เสียงมันห่วงดิ
ว่ากินกินดากหน่อย
เสียงตกใจนะ
ตกใจจังได้ว่าลูกกินมันสะเอา
โอ้ยอะไรนี่
ย่านแบบเสียง
โอ้ยานแห้งพวกรถรถนี่
เรื่อยอยู่บ่
จักสิแห้งจักสิหน่อยแล้วเนาะตับตึกไปเป็นอะไรนางหน่อยหกกวักกวักเลย
คนมาบอกมันเนาะก็คือ
แดน
อืม
แดน
อืม
ไปหาพี่เนยเด้อ
อืม คืออ้าเขาอือ
แซ่บแซ่บ
มีคนมาบอกแล้วก็
นั่งมือ
นี่หน่อยมันอยู่ศูนย์โอ้อยู่กองบัญชาการอยู่เขาอันนี้
อืมเขาไปเมื่อไหร่
มันมาเอิ้นพ่อผัวมัน เร็วๆเลยเลยว่าหมอนั่นก็บ่เร็วเสียต้มแล้วไปก่อนคือได้ยิน อืม
วันที่เรากาพ่วงกับเห็นเจ้าหนึ่งน้ำถนนเหมือนกันโอ้ย
ได้บักหอยโขงหน้า
อืม อืม
หอยปังหอยปัง
เออบักหอย
รถอันนั้นว่ารถฉุกเฉินจอด
โอ้ย จะมัน
จำไว้เด้อบัลลังก์ไปซื้อหอย
เอากระต่ายเห็นบ่
หอยกระต่ายอร่อยอืม
อีหยังหอยกระต่าย
หอยหอยนี้ถึงจะหวานก็จริงถึงจะหวานแต่กะ
อืม หอยแต่เขาหอยหน้าหอยหน้าแบบแบบเฮา
หอยขี่กระต่าย
เขาจับมาแต่ไส
เขา
เขาเลี้ยง
เขา
ฟาร์มหอยเขาเลี้ยง
ฟาร์มหอยของ
เอาตามมันออกบนเนี่ยหอย
บ่
อืม
บ่มี
ไม่ได้เอาตาย
อันนี้ยัง
มีบางเสียงแบบ
อันนี้บิ๊กบอล
อันนี้
แซ่บๆภาษาเขมรเขาว่าจั่งใด
นั่น
จะไงจะไง
ชะงั่นชะงั่น
งั้นเจ๊งั้น
จะไงจะไงมันจะงั้นจะงั้น
จะงั่น
ยังไง
จะไง
ยังไง
จะไงไง
ยังไง
จะงั้น
อืม
จะงั้นเด้อพี่น้อง
ไง
แซ่บๆ
ตะกี้บ่เคยมักเด็กหอยเดี๋ยวนี้มักหอย
มักหอยปัง
บ่เชื่อดอกว่าบ่มัก
<laughs>
ลูกกันสองกันถามบ่แห้ง
อืม
อย่าว่า
อืม
หอยโขงแม่นหอย
เดี๋ยวชิม ชิม
อ่ะไม่ไงนี่มาทีหลังกินเหล้านี่
มามาทีหลังสิกินเอง
งานมาทีหลังพุ่น
ลูกสาวกับบ่มากินน้ำเอื่นกับบ่มากิน
ก่อนนะ เราหยานกล่อง
เออพี่น้องก็อ้วนเลยครับหอยหอยฟาร์มเขาเลี้ยงมันที่อ้วนครับ
หอยของไง
แต่อันนี้มันเขาง่าย
เขาง่ายสิอ้วน
อยู่ในฟาร์ม
นี่เฮงอ้วนเฮงใหญ่ โอ้ทำบักใหญ่เลยกัน
เออ
เออ
แสบเงี้ยพี่น้องกินได้บรรยากาศน้ำสวนครับหนาวๆมื้อนี้อากาศดีครับ
มื้อนี้อากาศหนาว
เย็น
อากาศเย็น
หนาวเบิดมื้อเลยเนาะ
อืมเย็นมือมือ
เบิ่งในคนหัวลุกเลยนี่หนาวหลาย
กำลังเย็นมือนี้เนาะ
เห็นเห็นสถานที่แล้ว
<laughs>
ก่อฟาง
อืม
น้ำ
บอก
น้ำ
เออ
บอกโอนเอาไฟมาลงนะ
ให้น้ำหน้า
เดี๋ยวพี่น้องรอชมเลยครับต่อไปที่กินอีหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกที่น้ำสวนนี่ครับ รู้สึกว่าได้ได้มอง
<laughs> บ่งหมอแล้ว
เมียงป้า
ได้มองเหมาะแล้วเมียงปลาเนาะ
พี่น้อง เนื้อย่าง
โอ้ลมพัด เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องขอบคุณที่กดติดตามครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีสวัสดีครับ
ช่วงนี้โควิดอะ
ค่ะ
ดูแลตัวเองเด้อ
ไก่ปีใหม่เลยพี่น้องเลย
โควิดโควิดบอกว่าดูแลตัวเองเลย